สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มีช่องเถาตายายนี่นะมาขอเขาพี่น้อง มาหาขอเขามาหาขอเงินนะพี่น้องเนาะคนเฒ่านี่นะมาแต่เมืองตุมลานได้พี่น้องสติ๊กก็อยู่ในเฮือน
ไกลว่าเมืองตำราดคอย
พากันอยู่ทางไหนนะท่าแม่
มันนอก มันนอกกกม่วงลูกบัดเมืองตำลาน
มันนอก
เออจะเบอร์
กับบ้านกกม่วง
ใช่โมจะได้สะโมจะมาจากคน
ยังสองคน
สองคน
คนเฒ่าคือกันนี่นะ
เออนั่นแต่
เท่าคือกัน
เออ
คนเฒ่านี่
นี่แหละ
พากันยางมาแต่เมืองตุมลานพุ่นบ่
เออ
อยู่คืนนึงแล้วนอน
เออ พักคืนนี้พากันไปนอนไส
นอนอยู่นี่นะ
นี่บ้านตัวนี้นะเที่ยวนะ
เออเฮือนเฮือนไผเฮือนไผ
นอนกับ
นอนขึ้นเที่ยว
เออ แล้วทางหลังกันได้ซังทำไม พากันได้ซังทางหลัง
เต่าแล้วมีสั่งนี่ก็เจ็บเข่า
เขา โอ
ติดเขานี่ก็ถ้าท่านแน่เราหายก็เอา
้ พากันย่างมาแต่เมืองตุมลานได้พี่น้องแน่
<laughs>
จักคนสามคนแม่นบ่
สี่คน
สี่คน
เออผู้หญิงมาเลย
หมดเลยนะมี
เอ อ
ได้มายิงคนเฒ่าทำงาน
มาแต่เมืองตุมลานพี่น้องเพิ่นว่า แต่เมืองตุมลานย่างมาแต่พุ่นเลยซั่นบ่ทำไมแล้วสิพากันตั้งนาไปไสนี่ต่อเนี่ย
เออ
แล้วไปเลยไปบันโกะบันกล้วย
มีพี่น้องอยู่พุ่นบ่
ว่ามีพี่น้องนะจะขอเลย
เออก็มีก็ไปเลยพอเลยระยะนางอ่ะ
เออ แล้วบาดสิกลับเมื่อเมื่อจังได๋บาดนี้
เมื่อทางรถ
เมื่อหันเงินได้เข้าได้เงินเมื่อทั้งเนาะ
อยากได้เงินก็ก็อยากจ้างรถ
เอาประทานบ่เจ้า
เออ เออ
เขาก็บ่มีคือกันแหละพี่น้องเอ้ยคือเจ้าเห็นนั่น
ถ้าพ่อให้
ขอบใจขอบใจ
หาเด้ถ้าแม่นั่นเด้พอ
ไป
ถ้าพ่อรักก็ให้พี่น้อง
เอา
อีต้นคนเฒ่ามาทั้งเมืองตุมลานแล้วก็มาขอเขาขอเงินนะพี่น้อง
ได้เลยเงิน เงินจะใช้น้ำมันรถได้นี่เลย แต่อันนี้ใช้น้ำมันรถไปให้
ให้ถ้าพ่อก็อีต้นให้
เอา สองพันคนละสองพันเลยเด้อ
เออขอบใจ
พ่อได้พ่อ
เออ
พ่อได้ซื้อน้ำกินเนาะเพราะว่าล่ะแต่ว่าได้เขาแล้วก็สิพากันเมื่อพุ่น เมืองตุมลานน่ะบ้านอีสัง
มันกกม่วง
บ้านกกม่วงเนาะเออช่องเฒ่าตายายนะพี่น้อง เออเพราะว่าเจ้าก็เว้าพี่ช่างก็เว้ามาเจ้าเมื่อทางตุมลานนี่ถ้าว่าได้เงินแล้วก็สินั่งรถตุมลานเมื่อเลย
เออเมื่อ
เออ
เอ
เลย
อ คนเฒ่าพี่น้องเขามาขอเขาขอเงินนะพี่น้องสติกระพูสิช่วยวิธีใดพี่น้อง
เอาหมอมเปะเราจะให้กระตุก
อืม
มันเจ็บก็หันอันไป
ได้
ฮะ บอกแล้วก็
เชื่อกระตุก
อยากได้เสื้อเนาะอู้สติกระพูมีเสื้อแบบนี้ให้แล้วทำไมเอ้ยเนาะพี่น้อง
เอออยากได้เชื่อกระตุกนี่เชื่อแบบนี้
อ่าอืม เออเอออยากได้เสื้อกระตุ้งแบบนั้นเพิ่นว่าเออ
เอออยากได้การใช้หันมีเงินก็อยากใช้เงิน
อันนี้ ออกจากนี้แล้วก็สิพาแล้วพุ่นสองคนน่ะไปอยู่ไสทำไม
นั่งน้ำลาย
เขาไปทางพุ่นเออ
ระแวงเพื่อนอ่าลานเชี่ยวหรือเปล่า
เออแล้วมีเสี่ยวเนาะ
เออร้านเที่ยว
เออ
อืม
ไปไปก่อน
เออสติก็สิหาเงินเล่าคนละ สี่ห้าพันนี่แหละพี่น้องพ่อได้ซื้อน้ำซื้อไหนกินเนาะพี่น้องเนาะ
เออขอบใจเออ
เออ สติก็สิช่วยเหลือได้ทำสติช่วยให้นะพี่น้อง
เออขอบใจ
ขอถ่ายเลย
ดีนะ นะนะเลย
อืมแต่คนเฒ่า คือก่อนที่นอนตะเบิ้ลตะเบิ้ลก่อนแน่น อันที่ก็ให้ลง อืม
อย่างไร
เจ้าชุกเร็วบ้าเขา
รัง
พอไปท่านชุกนั่นนะ
จะไปเห็นให้
ไหนเยอะนะ
จะไปเห็นให้
เออ ที่ให้มูดอีกยะ ที่ดูนี่ไอ้ที่มูดตอนนั้น อยู่ที่หมดแล้ว
น่ะลงไปหน่อยที่มุด มันจะโบดหอด
ต่อ
ไปไล่บอลไปบุคคลคนอึดบาดคนดอก
ไปดีดีกว่า หมอหมออะไรบอดไปนับกันแบบ
จะว่าจะย่างตีดมา
เออ
โอ้แต่ไป
กันเมื่อ
พากันย่างตีนมาจักมื้อแหละ
อ๋อสองมือสามมือ สามมือแล้ว
เออ คุณแม่แม่นบ่แม่นบ่หมู่อ่ะ
แม่แม่ แม่
ช่องมื้อแล้ววันนี้จักมื้อสิได้กลับบ้านเลย
เรายังทำชีคุณก็มี
มันได้เขาได้หมู
ถึง
คือไปเลยเนาะ
อยู่ เออไปเลยเขาเลยลูกอ่ะ
เออไปเลย
เออคือเรา
กูบาทเลย
รอเลยเวนหาขายเขาไปเลยซื้อของเขาไปเลยเนาะ
อืมอืม
เออพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยชีวิตเหลือเกินบ่ได้ แล้วก็คือพูนหมู่เพิ่นพี่น้องสองคนหมู่เพิ่นหั้นนะ
เออต้องคน
มาละเว้นขอเขาเนาะพี่น้องเนาะ คนมาที่พี่น้องทางตุมลานเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ ก็คือ สติ๊กก็บ่มีเงินมากมายดอกพี่น้องแต่ว่าอีต้นเนาะพี่น้องสติ๊กก็สิให้คนละสิบห้าพันเนาะพี่น้อง
อืม เออลูกอ่อนใจ
เจ้าหน้า
เจ้าทำ
ให้พ่อแม่เนาะค่ะ
ทำคนรวยนะลูกเอ้ย
โอ้ยคนร้องคนใหญ่แล้ว
ซื้อน้ำซื้อในกิน
เออ
สติ๊กก็ช่วยเท่าที่สติ๊กช่วยได้พี่น้องเอ้ยอีต้นนะพี่น้องคนเฒ่านะ ถ้าว่าสติ๊กมีหลายก็สติ๊กก็ช่วยเหลือหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเอานี่ให้คุณยายเพิ่น
อืมเออขอบใจมองขอบใจ
คนละสิบห้าพันคนที่สามสิบพันเนาะทุกคน
เออขอบใจมาเมอขอบใจมาเมออืม
บ่มีเงินบ่มีทองเนาะจังไดก็อืม
ได้เลยลูกเอ้ยได้แล้วนี่
จังไดก็เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อแม่เด้อเออสู้ต่อไปนั่นแหละ
เออขอบใจขอบใจ ไปได้นะ
เอออู้กล้องนี่น้องเพิ่นก็เมื่อเลยเด้ เมืองตุมลานเมืองตุมลานบ้านม่วงเนาะท่าแม่เนาะ
เออวันก็ม่วงหรอก
เรื่องปัญหาสำราญของเรา
เออ ทางตุมลานเนาะเพราะว่า
เออ
เออ ยามลามีคนใจบุญน่ะนะเพิ่นอยากช่วยเหลือถ้าว่าเพิ่นได้อยาก จะช่วยเหลือคุณตาคุณยาคุณยายคนนี้ก็ติดต่อมาทั้งสองสติกได้อพี่น้องเด้อค่ะ สติ๊กก็ช่วยได้แต่ซ้ำนี่แล้วพี่น้องได้ไปแล้วพี่น้อง คือชีวิตเพิ่นก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละภาษาคน คนเฒ่าก็ได้พี่น้อง ทำไร่ทำภูว่าสิซะ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเดะ เฮ็ดไร่นะพี่น้อง ก็เดินไปตามทางแบบนี้แหละพี่น้อง ค่ำแล้วก็คานอนคอนบ้านเพิ่นเพิ่นว่านะ คนนี้ ไม่ได้อยากเพิ่นย่างไป พุ่นเด้พี่น้องหมู่เพิ่นสองคนเนาะสติ๊กก็ส่งค่ารถให้เพิ่นนะพี่น้อง ส่งค่ารถให้เพิ่นคนละ สิบห้าพันพี่น้องบ่มีเงินเนาะสติ๊กก็ได้บ่ว่าสิจั่งใดล่ะ ตอนเช้ามาเพิ่นก็มาขอข้าวพอดีนะพี่น้อง มาสำรองอยู่หน้าบ้านโอ้ลูกเอ้ยขอเงินแหน่ว่า ขอเงินขอข้าวป้าหาเลาะขอข้าวว่าสิซะ เพิ่นมาหาเลาะขอข้าวแล้วก็ขอเงินหามีเงินก็เอาเงินมีข้าวก็เอาข้าวหั้นนะ ถ้าพอก็ให้คนละ ถ้าพอให้คนละสองพันสติ๊กเองให้คนละสิบห้าพันนะพี่น้องเนาะ คือมาแต่เมืองตุมลานเนาะพี่น้องมาแต่เมืองตุมลานแล้วก็มาขอเขาแล้วก็สิไปเลยไปฮอด ตุมลานไปเลยพี่น้องไปหากกกกกล้วยบ้านกกบ้านกล้วยมีญาติของเขาอยู่พุ่นนะพี่น้อง แล้ววันนี้ สติ๊กก็บ่ฮู้สิช่วยจั่งใดพี่น้อง เจอปัญหาแบบนี้พี่น้องสติ๊กก็ให้เงิน ซื้อน้ำกินแล้วสิซะ บ่ได้ให้ค่ารถดอกพี่น้องสติ๊กบ่มี <laughs> สติ๊กให้ค่าซื้อน้ำกินตามทางว่าสิซะพอได้ซื้อน้ำกินไปนำทางหั้นนะ เออบัดใดก็เพิ่นก็ พากันไปต่อจักสิไปทางใดต่อแหละพี่น้องแบบ ไปขอไปเรื่อยๆหั้นแหละแต่ว่ามันก็มีเรื่อยๆดอกเพราะนี่คนทาง คนทางภูทางดอยพุ่นล่ะพี่น้องส่วนมากเขาสิมาหาขอแบบนี้หั้นนะหาขอข้าวขอปลาซี้นะ คนทาง ภูทางเขาพุ่นแหละทางภูทางเขาแต่ว่าส่วนมากเขาสิบ่ได้ ทำนาซี้นะบ่ได้มีงานมีการทำอิหยังพอได้แต่ว่า หากินแบบตามภูตามผานะพี่น้อง สติ๊กก็ให้ไปคนละสิบห้าพันพอได้ซื้อข้าวกินคือซื้อน้ำกินนะพี่น้องเออสติ๊กก็บ่รู้ว่าสิช่วยจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อีโตนนั่นนะ แล้วบัดนี้สติ๊กเองก็บ่มีเงินคือกันแหละพี่น้องบ่รู้ว่าสติ๊กก็เลยให้ไปคนละสิบห้าพัน พอดีรวมไปสามสิบพันนะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ไปต่อนะพี่น้อง โอ้ยชีวิตก็สติ๊กอะ กำลังสิล้างถ้วยว่ามาของข้าวพี่น้องโอ้โห สติ๊กก็สิให้จั่งใดล่ะตกใจ อันนี้เพิ่นก็ไปทางพุ่นต่อเด้พี่น้องสิไปบ้านกูบ้านกล้วย แล้วก็แล้วก็มีหมู่อีกสองคนย่างไปคนละภาคทางเนาะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากค่ะมันสิมีแบบคนมาขอแบบนี้เรื่อยๆแต่ละปีหั้นนะพี่น้องแต่ว่าแต่ละปีค่ะแต่ว่าเขาสิมาขอข้าวส่วนมากมีแต่คนพวกทางภูทางดอยทางเขาพู้นแหละพี่น้องเขาบ่ได้ค่อยทำนาดอกพี่น้องเขาทำเขาเฮ็ดแต่ไร่แต่ภูหั้นนะพี่น้องพอได้กิน แล้วก็บ่ไปหาเงินหาทองทางใดอะก็อยู่แบบธรรมชาติเมืองตุมลานบ้านม่วงเนาะพี่น้องบ้านม่วงถ้าว่ามีผู้ใดใจบุญเนาะพี่น้องเนาะอยากจะช่วยเหลือช่องช่องยายคนนี้ก็ติดต่อมาทั้งสองสติ๊กเนาะพี่น้องเนาะสติ๊กก็สิพาไปแต่เมืองตุมลานแต่รู้สึกว่าไกลพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะลืมสติ๊กก็ลืมถามว่าคุณยายชื่อจั่งใดเนาะพี่น้องแต่เพิ่นก็
แม่ เอาดีไหม
ไปพุ่นละพี่น้อง
อู้ไว้เลย
อาจสิไปเลยพี่น้องไปบ้านโกบ้านกล้วยเพิ่นสิมีเสียมีเหยเพิ่นอยู่ทางนั้นน่ะนะแต่ว่าสติ๊กก็
แม่ก็นุ่ม แม่ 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 ให้ขนมจ้ะ
พอหายไปคนละพอดีได้สิบปลายพันพอได้ซื้อน้ำกินนั่นล่ะพี่น้องอันนี้เขาไปเรือนนั้นเนาะพี่น้องสติ๊กก็บ่ได้ไปตามถ่ายเขาไปเรือนนั้นนะพี่น้อง